Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometime.
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วก็ทุกทุกท่านนะครับ
Seeing eyes.
วันนี้จะเอา กรงนกที่พ่นสีเสร็จแล้วมาให้ดูเนาะขั้นตอนการพ่นผมไม่ได้ ลงคลิปบอกเนาะ ก็ ก็น่าจะรู้กันหรือว่าถ้าไม่เข้าใจผมก็จะลงคลิปให้เนาะ เพราะว่ามันต้องรีบพ่นเพราะมันเหม็น นะครับ ต้องรีบพ่นรีบทำ มันก็จะ เอามาให้ดูก็จะมีอยู่หกใบนะครับ จะมีอยู่หกใบ ก็จะมีของที่เมืองเลยแล้วก็ทรงกองอีกสองใบที่ไม่มีลายนะครับ ที่เมืองเลยแกสั่งแบบลายมานะครับ แล้วก็ทรง กอง <coughs> ยักษ์นะครับทรงกองยักษ์สองใบครับ แล้วก็ ชมพู่ใบหนึ่งนะครับเป็นหกใบนะครับ ต้องพ่นทีละหกใบนะครับแล้วก็มาแขวนไว้นะครับ ผมจะไม่ตากแดดนะ เอาเอาพ่นแบบ เอามาแขวนไว้ในร่มนะครับหรือในบ้านเนี้ย ก็มีหกใบตามคิวนะครับทำตามคิวแล้วก็ส่วนที่เหลือก็เอาไปผึ่งแดดอยู่ ต้องผึ่งแดดแล้วก็ไม่ไม่ได้ผึ่งทั้งวันนะ ผึ่งแดดไว้ช่วงประมาณบ่ายโมงก็เก็บแล้ว แดดแรงๆผมจะไม่ตากเนาะ ตากแดด พอประมาณนะครับแล้วก็ตาก ทุกวันจนกว่ามันจะแห้ง จนกว่ามันจะออกเป็นสี เหลืองนะครับเป็นสีครีม เหลืองครีมอะไรเข้านี่แหละ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดู ก็จะมีตามคิวเนาะแต่ชมพู่ ล็อตนี้ยังหาเจ้าของไม่เจอนะครับ ถ้าใครได้สั่งนะทักมาด้วยนะครับเนาะ ถ้าไม่ทักผมก็จะเอาให้ ลูกค้าคนใหม่นะครับ ผมจะให้คนอื่นนะ ถ้าไม่เอานะครับเนาะ คือติดต่อถ้าเห็นก็ติดต่อกลับเลยจนกว่า เขาเหลือเวลาอีกหลายวันอยู่ก็ให้ติดต่อกลับมานะครับ เพราะว่าผมได้ทำเอาไม้สองปีนะครับใส่ให้สวยมาก หันไปดูกันเลยครับ อันนี้ชมพู่นะครับชมพู่อันนี้ผมเอาไม้สองปี สองปีใส่ให้เนาะ อันนี้ไม้ประดู่เนาะ คือความเงาเนาะเงา เงาอยู่แล้วล่ะแต่กลางวันมันจะไม่ค่อยเงาหรอก มันต้องกลางคืนโดน ไฟ นีออนซะหน่อยนะครับข้างใน นะครับแป้น ก็คอนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละเนาะ อันนี้คือทรงกองที่สั่งมาแต่ผมจำไม่ได้ว่าของใครเนาะพบ ก็คือสวยงามนะครับ เงาวับ ทุกใบนะครับอันนี้พ่นพ่นให้อย่างหนาเลยเนาะผมต้องไปตากตากแบบนี้ ต้องไปตากตากแดดให้มัน สีมันออกซีดๆอย่างนี้เนาะ มันจะออกเป็นเหลืองทองนะครับสวยเวลาเรามาพ่นสีมันมันจะสวย อันนี้หวายนะครับ ทรงกองหวายทั้งใบนะครับแต่เป็นใบเล็กนะ ครับ เงาวับเลย หัวมันเนาะแป้นมันเนาะเป็นไม้ประดู่ทั้งใบนะครับ ไม้ประดู่ทั้งใบเลย ครับแล้วอันนี้จะเป็นเฉพาะของช่างเนาะ เอกลักษณ์จะเป็นอย่างนี้เนาะ ไอ้ก่อนจับ ประตูเขานะ่ะ อันนี้ใส่แป้นให้อย่างสวยเนาะ ใส่แป้นให้แล้วก็อันนี้หวายนะครับ หวายก็จะเงาหน่อยนึงครับ แล้วกองจับก่อนนี่ครับพ่นหนามากนะครับ ผมพ่นให้หนามากตัวนี้ ถ้าเป็น หวายพิเศษหน่อย งวดนี้จะพ่นหนานะครับงวดที่แล้วสีมันหมดพอดีกลัวมันไม่พอเนาะ และอันนี้ อันนี้ใบแรกของเดือนเดือนนี้เนาะ ที่แกสั่งมา เป็นคิวแรกนะครับ โอเคผมทำให้อย่างสวยเนาะ ถ้าได้ดูเนาะก็เตรียมตัวรับเลยหน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปส่งหน้าบ้านให้เลยนะครับ ผมจะติดตามให้ตลอดนั่นแหละผมจะลงคลิปให้ติดตามตลอดนะครับเพราะว่ามัน ไปถึงไหนแล้วข้างในจะมีโลโก้อยู่ข้างในเนาะ ผมจะแปะไว้เป็น คงจะไม่เกะกะลูกตาเนาะ คงไม่เป็นไรเนาะ อันนี้พ่นให้อย่างหนาเนาะ อันนี้เป็นผิวไม้นะครับไม่ได้แตกต่างกับหวาย ครับที่ผมทำเอาไปตากแดดให้มันออกเป็นเหลืองทองนะครับ ออกเป็นเหลืองทองหน่อยนึงเวลามาพ่นสีมันก็สวยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ สินค้าแนะนำเนาะ ตัวนี้ถ้าใครจะใส่ลายนะครับแบบนี้สวยดี ทรงกองสวยจะสวยนะครับ ถ้าเราใส่ลายคู่ไปแล้วตัวที่ไม่ใส่มันจะเป็นแบบนี้นะครับจะโล่งๆไม่ค่อยสวยนะครับ เราเพิ่มราคาไปอีกร้อยเดียวเองนะครับเนาะ เพิ่มร้อยเดียวก็จะได้กรงนกสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าคนไม่ใส่มันก็จะโล่งแบบนี้เนาะ นะครับก็ให้เลือกเอาครับเพิ่มอีกแค่ร้อยเดียวแต่คนที่พ่นแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็ไว้งวดหน้านะครับ อันนี้ของ ซีที่ภูเก็ตนะครับ แกสั่งมาก็ยังไม่ได้เก็บ รายละเอียดสักเท่าไหร่เก็บให้พอ มีเวลาเก็บเนาะตัวนี้ นะครับจะเนียนมากงวดนี้จะไม่เป็นอะไรแล้วไม่มีฟองไม่มีอะไรแล้วเนาะ นี่สวยนี่พ่นอย่างหนาเลย พ่นให้หนามากเลยสีเนี่ย อันนี้อีกใบหนึ่งครับ เหมือนกันนั่นแหละนะครับ นี่ใบหนึ่งนะข้างในคอน ครับ คอนจะสวยนะครับ ผมจะทำไม่ให้กับ ไม่เหมือนเครื่องกลึงนะครับแต่ผมจะทำให้เหมือนธรรมชาติ เหมือนคอนเหยียบให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ เวลา เรามองไปแล้วมันก็ไม่เหมือนไอ้ มันจะดูเป็นงาน งานฝีมือนะครับเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือทำนะครับ งานทำจากมือนะครับ มันจะดู มีค่านะครับอาจจะมีราคาไม่ จะไม่มีราคามากแต่มันเป็นอะไรล่ะ มันมีราคาสำหรับ จิตใจนะครับ พอเราทำด้วยมือทุกอย่างเรา ไม่จำเป็นเราไม่ ใช้อุปกรณ์มากเพราะว่ากรงนกมันต้องใช้ฝีมือทำนะครับ ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไปนะครับ รีบร้อนไม่ได้นะครับถ้ารีบก็คือจบเลยครับพัง ถ้าคือพังก็พังหมดนะครับ ตัวนี้สวยมาก นี่สวยจริงๆตัวนี้ ถ้าใครได้สั่งเนาะใครเป็นเจ้าของรีบติดต่อมา เห็นน้องมันบอกว่าติด ติดต่อไม่ได้นะเงียบไปเลยนะครับเนาะ ชมพู่นะครับส่งชมพู่ข้างในนะ ชมพู่ข้างในให้ติดต่อกลับเลยนะครับเนาะ หวายทั้งใบก็ถ้าจะทำเพิ่มลายร้อยหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับผมพ่นแล้ว นะครับ พ่นสีแล้วไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นรอบหน้าได้อยู่นะครับสั่งใหม่ ก็เพิ่มอีกร้อยเดียวนะครับก็จะได้ลายสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นตัวนอนแบบนี้ขึ้นไปนะครับจะสวยนะ อันนี้ใบเล็กนะครับ แต่นี้ใบใหญ่ ใบใหญ่นี่คือราคาเท่ากันหมดนะครับ ก็มีอุปกรณ์แถมบ้างก็ ตกไปใบละ สามพันห้าร้อย นะครับ ถ้ามีหัวกึ่งก็จะคิดเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ <coughs> แก้วหัวธรรมดานะครับหัวธรรมดาก็ ก็คิดเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับกรงเปล่านะครับ กรงเปล่าใน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ มันจะมีคู่ ตัวหนอนคู่บนล่างนะครับ เป็นหวายนะครับ ข้างบนก็ใส่ลาย ใส่ลายเหมือนกันหมดทุกใบอันนี้แถมให้ข้างบน โอเคนะครับ ถ้า ใครจะเข้าใจหรือไงแต่ ตัวที่ผมพ่นแล้วก็คงจะเพิ่มลายไม่ได้เนาะ เพราะผมก็ลงคลิปบอกไปแล้วแหละว่าถ้าใคร เพิ่มลายแค่เพิ่มอีกร้อยเดียวนะครับ ก็จะได้ลายไอ้ ถ้าถ้าได้ดูนะครับถ้าได้ดูคลิปผมก็ ติดต่อหรือว่าคอมเมนต์บอกได้ที่ทรงกองสองใบสุดท้ายที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เนาะ ผมกำลังทำอยู่ ที่ใส่ก้นไม่ ไม่ยกไม่ยกเนาะใส่ให้ติดพื้นเลยนะครับ ถ้าอยากใส่ลายเพิ่ม ติดต่อมานะครับ ก็เพิ่มอีกใบละร้อยนะครับ มันจะทำให้กรงนกเราสวยขึ้น นะครับ โอเควันนี้ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวถ้า ทำไปถึงไหนแล้วประมาณไหนแล้วผมก็จะลงคลิปบอกอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ